สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนครับสวัสดีแม่เอาวองโปอนกรุบกรุบคเนียบัตร หนุ่มสุรินทร์มาแล้วครับผม เมื่อนี้ก็พอดีแม่บ้านเพิ่น อยากทุเรียนนะครับเพิ่นก็ไปมาร์ทใกล้ๆนี่แหละครับไปซื้อของมาพี่น้อง ก็บ่ได้แจ้งกันให้ฟังเยอะแยะนะครับที่ แจ้งให้ฟังแบบนิดๆหน่อยๆพี่น้องแต่ราคามันแพงมากนะครับ เน้นนิดนึงว่าถ้าเป็นของไทยนี่จะแพงมากในเกาหลีนะพี่น้อง นี่นะครับ หนุ่มสุรินทร์สิแจ้งให้เบิ่งนะพี่น้องนี่ครับ หัวอิงไข่นี่ เกือบห้าพันวอนนะพี่น้องซ้ำนี่นะครับผม ตกเงินบ้านเฮาก็ร้อยกว่าบาทอะพี่น้องเบิ่งบ่กี่หัวนะครับร้อยกว่าบาทนะครับ นี่ยังบอกพร้าวนะครับบอกพร้าวสามพันวอนพี่น้อง บอกพร้าวสามพันวอนนี่โอ้โหตก แปดสิบกว่าบาทถึงเก้าสิบบาทนะพี่น้องแล้วก็บักฮุงหน่วยน้อยๆพี่น้องตกเก้าสิบกว่าบาทเกือบร้อยนะครับหน่วยน้อยๆนะพี่น้องซ้ำบักม่วง <laughs> ตกเก้าสิบกว่าบาทนะพี่น้อง ยังพริกยังสี่ นิดๆหน่อยๆยังสี่นี่โอ้ แพงนะพี่น้องเป็นของไทยของเพิ่นนี่บ่แพงนะครับจนเป็นของเกาหลีจังสี่ก็บ่แพงยังแครอทนี่ก็ พันสองร้อยวอนนี่ก็ ตกยี่สิบกว่าบาทสามสิบบาทนะครับบ่แพงนี่ยัง ถั่วฝักยาวนี่แพงนะพี่น้องนี่ สิแจ้งให้ฟังเป็นอย่างๆนะครับยังถั่วฝักยาวนี่ก็แพงนะพี่น้อง นะครับผม สามพันห้าร้อยวอนนี่ตกเกือบร้อยนะพี่น้อง เมื่อกี้ฝากนะตกเกือบร้อยบาทเงินไทยนะครับผม ยังมะละนี่ นี่นะครับมะละนี่ ตกร้อยยี่สิบกว่าบาทนะพี่น้องสี่พันเกือบห้าพันวอนนะครับ แพงนะพี่น้องเป็นบางอย่าง นะครับสิแจ้งให้พี่น้องฟังเป็นบางอย่าง อันสตอครับผม เนี่ยครับถุงน้อยๆนี่ สี่พันห้าร้อยสองถุงนี่ก็เก้าพันวอนนะครับ ตกเป็นเงินไทยก็เกือบสองร้อยห้าสิบอ่ะพี่น้องสตอนะครับนี่นะครับมันจะแพงเป็นบางอย่างนะครับก็เลยมาแจ้งให้พี่ให้น้องรับทราบเนาะพอดีแม่บ้านเพิ่นอยากทุเรียนเพิ่นก็เลยไปซื้อทุเรียน เพิ่นก็เลยได้ของมา หลายอย่างนะครับผม นี่พี่น้องที่เด็ด ที่สีนำเสนอมือนี้ครับ แพงนี่โคตรๆเลยนะในเกาหลี ทุเรียนพี่น้องทุเรียน แม่บ้านเพิ่นไปซื้อมา โอ้โห สองกิโลครึ่งนะพี่น้อง ตกเป็นเงิน สี่หมื่นห้าพันวอนพี่น้องตกเป็นเงินบ้านเฮานี่พัน สองร้อยกว่าพี่น้อง พันสองร้อยกว่าบาท นี่นะครับสองโลครึ่งเองนะพี่น้อง พันสองร้อยกว่าบาทนะครับนี่ทุเรียน หนุ่มสุรินทร์ก็มาแจ้งให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ พอดีแม่บ้านเพิ่นอยากทุเรียนเพิ่นก็เลยไปซื้อมาใกล้ๆนี่ก็เลยเพิ่นได้ของมาเยอะแยะนะครับเนี่ยที่เด็ดพี่น้องสิให้พี่น้องเบิ่งสองกิโลครึ่ง ตกเป็นเงินบ้านเฮากับพันสองร้อยกว่าครับผม สองกิโลครึ่งนะพี่น้องเมื่อหน่อยๆนะนี่
บ้านเฮาโลละร้อยห้าสิบ
โอ้โห บ้านเฮากิโลละร้อยห้าสิบแต่มาอยู่เกาหลีพี่น้องคิดเบิ่งเอา สองกิโลครึ่งตกไปพันสองร้อยกว่าบาท เกือบเกือบสองพัน พันสองร้อยเกือบสามสิบสี่สิบนี่ประมาณนี้ครับผมบ่เกินนี่นะครับ ยังน้ำปลาแดกนี่ก็สามพันห้าขวดหนึ่งนะครับนี่
ไม่สี่พัน
ไม่นี่สี่พันวอนแต่อันนี้สามพันห้า สามพันห้าร้อยวอนนี่ก็สิตกประมาณขวดละร้อยอะพี่น้อง ตกประมาณนี้นะครับ อันมื้อนี้แม่บ้านไปซื้อนี่ครับพี่น้องน้อยๆนี่ แสน หนึ่งหมื่นห้าพันวอนพี่น้อง หนึ่งแสน หนึ่งหมื่นห้าพันวอนตกเป็นเงินไทยนะครับสามพันหนึ่งร้อยกว่าบาทพี่น้องนี่ แค่นี้นะครับเนี่ยตีเป็นเงินไทยนี่สามพันหนึ่งร้อย กว่าบาทพี่น้องครับผมหนุ่มสุรินทร์ก็เอามาให้พี่น้องได้ รับชมเนาะครับเนาะว่าเออราคาทั้งพุ่นเป็นจังไดเนี่ย นี่แหละครับ ครับขอบคุณพี่น้องที่มารับชมนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามให้กำลังใจหนุ่มสุรินทร์นำครับผม ขอบคุณครับสุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านครับผม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ Channel ด้วยนะครับ